สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Vibe วันนี้เรามีอีกหนึ่งไฮไลท์จาก Toyota กับ 2026 Toyota Hilux Travo สีขาวรถกระบะ SUV สุดหรูที่ผสมผสานความโฉบเฉี่ยว สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะขับสนุก ขับปลอดภัยและดูพรีเมียมบอกเลยว่าคันนี้ครบทุกความต้องการ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกสีขาวมุกสะท้อนแสงได้ทุกมุมมอง เส้นสายตัวถังออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและแข็งแรง พร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉพาะรุ่นให้ความสว่างชัดเจน พร้อมไฟ Daytime Running Light กันชนหน้าแบบสปอร์ตเพิ่มความดุดัน ล้ออลลอยขนาดใหญ่ช่วยให้การเกาะถนนมั่นใจ ทุกมุมมองสะท้อนถึงความหรูหราผสานความโฉบเฉี่ยว ด้านข้างเส้นสายตัวถังเน้นความลื่นไหลและสมดุล มือจับประตูแบบเรียบหรูกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวราวหลังคาและแร็กสำหรับสัมภาระช่วยเพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน เส้นสายทั้งหมดผสมผสานความแข็งแรงและสไตล์สปอร์ตได้อย่างลงตัว ด้านหลังไฟท้าย LED ส่องสว่างชัดเจนพร้อมดีไซน์กันชนหลังที่ดูแข็งแรงและทันสมัย ประตูท้ายติดโลโก้ Hilux Travo เด่นชัดพร้อมท่อไอเสียคู่โครเมียมเสริมความหรูหราและสมรรถนะ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารภายในถูกตกแต่งด้วยสีขาวหรูหรา เบาะหนังสีขาวพร้อมตะเข็บสีดำพรีเมียม ปรับไฟฟ้าและมีฟังก์ชันระบายอากาศ แผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ตรงกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงสมจริง พวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน สร้างบรรยากาศการขับขี่แบบพรีเมียม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครบทุกฟีเจอร์ทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง สมรรถนะการขับขี่ของ Hilux Travo นุ่มนวลและมั่นคงเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างปรับจูนมาอย่างสมดุล พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำระบบขับเคลื่อน AWD ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทั้งถนนในเมืองและเส้นทางลุย สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ SUV ขนาดกระทัดรัดแต่ครบทุกฟีเจอร์ทั้งดีไซน์ภายนอกสวยงามภายในพรีเมียมสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัย 2026 Toyota Hilux Travo สีขาวคือคำตอบที่ลงตัวและพร้อมจะเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขีดขีดขีด ถ้าต้องการผมสามารถทำชุด title บวก description บวก hashtag บวก tag สำหรับ 2026 Hilux Travo สีขาวให้พร้อมโพสต์บน YouTube แบบดึงดูดและติดเทรนด์ได้เลยครับ